สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปกินก๋วยเตี๋ยว ที่ร้านเจ๊อ้อยปากหมานะคะ ที่กุดละงมค่ะ มาดูนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวเราถ้วยเท่าไหร่ถ้วย 30 บาทนะคะ แล้วก็มาดูก๋วยจั๊บค่ะ อันนี้ก๋วยจั๊บถ้วยละ 20 บาท เพื่อนๆว่าได้เยอะไหม ก็จะมีผักด้วยนะคะ มีพริกมีถั่วมีถั่วงอก มีเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้น้ำลำไยแก้วละ10 บาทนะคะเพื่อนๆ เยอะมาก อันนี้เราปรุงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมากินกันนะคะ ว่าอร่อยแค่ไหน มาชิมกันเลยค่ะ ถ้วยใหญ่มากเลยนะคะ ลูกชิ้นก็เป็นลูกชิ้นอย่างดีนะคะ แต่ร้านแกก็จะเป็นร้านเล็กๆนะคะ เป็นเพิงไม่ใหญ่ไม่ได้หรูหรานะคะ ราคาแกก็ราคาย่อมเยามากเลยนะคะ ข้าวอาหารตามสั่งแกเนี่ยจะจานละ 30 35 35จะฟรีไข่ดาวนะคะ แล้วแต่ปริมาณ คือแกไม่ได้คิดแบบต้องราคานี้เป๊ะๆ บางทีเราไม่ใส่ไหนนี่แกก็จะลดให้นะคะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวก็เป็นหมูมีหมูมีเนื้อนะคะ แล้วแต่สั่งได้ทุกอย่างได้ตามสั่งเลยนะคะ เนื้อแกแบบเยอะมากเลยนะคะ ให้แบบเยอะๆเน้นๆเลยนะคะ ร้านแกก็อยู่วารินนะ เส้นค่ายทหารนะคะ ไปตรงกุดละงม ทางที่จะเข้าไปราชธานีอโศกนะคะ ก่อนถึงทางแยกก็ช่วงเป็นทางสามแยกนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายเป็นเพิงเล็กๆนะคะ แกจะทำอยู่2คนค่ะ แกจะมีลูกจ้างคนหนึ่งกับแก คนจะไปกินเยอะมากนะคะ ไปช่วงเที่ยงนี่เผลอๆได้ยืนรอนะคะ คนเยอะ แล้วก็จะเป็นหน่วยงานราชการซะส่วนใหญ่ที่ไปกิน แล้วก็แถวบ้านก็ไปกินเยอะค่ะ บางคนก็ซื้อเป็นข้าวกล่อง แกรับทำข้าวกล่องด้วยนะคะ ราคาถูกมาก ฝีมือแกอร่อยนะคะ คือถือว่าอร่อยเลยค่ะ ไม่ได้แย่เลยนะคะ แต่ว่าแกก็จะเป็นคนที่พูดตรงๆ ปากแรงแต่ว่าแกใจดีนะคะ คนลูกค้าก็ติด ชอบแต่น้ำนะคะ น้ำก็จะมีน้ำกระเจี๊ยบกับน้ำลำไย ก็แก้วละแค่10 บาทค่ะพี่น้องพี่เพื่อน อันนี้ก็วันหยุดก็จะไปกินบ่อยนะคะ คือได้ไปกินแล้วก็อยากไปค่ะ คือแกราคาขายของราคาถูกมาก แล้วก็ได้เยอะรสชาติอร่อยนะคะ ใครๆก็อยากไปติดใจนะคะ หาอยู่ไกลก็ยังแวะเข้าไปกิน พริกนะคะ อร่อยมาก เผ็ดด้วย กินยังกับไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็จะมีกะปิให้ด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้กินกะปิ พอดีมันอยู่โต๊ะข้างๆ ก็เลยขี้เกียจไปเอาค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆนะคะ อยู่กุดละงุมนะคะ ก็แวะไปกินได้ ถ้าจะผ่านเข้าไปซื้อของที่ราชธานีนะคะ ก็แวะกินก่อนก็เข้าไปก็ได้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นเมนูที่ ชอบนะคะ คือถ้าเห็นที่ไหนนี่ก็ชอบจะไปแวะกินตลอด เดี๋ยวยังไงถ้า มีโอกาสนะคะ ไปร้านอื่น จะถ่ายรีวิวมาให้ดูนะคะ อันนี้ก็เริ่มเผ็ดนะคะ กินพริกเยอะ ก็เป็นเม็ดๆเนาะ มันก็จะเผ็ดนิดนึงค่ะ ขนาดกินตั้งนานนะคะ ยังไม่หมดเลย เพราะถ้วยใหญ่มากค่ะ ที่อื่นนี่ราคาไม่ได้นะคะ 30 บาท อย่างน้อยนี่50 45 50 นะคะ อันนี้กิน เข้าไปเยอะแล้วนะคะ ก็ยังเหลืออยู่เส้นแกก็ให้เยอะนะคะ ถ้วยใหญ่นะคะ ไม่ได้เล็กๆนะคะ รู้สึกว่าจะแน่นท้องแล้วเริ่มกินน้ำแล้ว ทั้งเผ็ดด้วย อันนี้มากับน้องกับหลานนะคะ หลานสาวก็กินก๋วยจั๊บ น้องสาวก็กินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันค่ะ ใจจริงเนี่ยอยากกินข้าวด้วยนะคะ แต่กลัวไม่หมดก็ไม่หมดจริงๆค่ะ อันนี้ก็อิ่มแบบอิ่มมาก ดีนะที่ไม่สั่งข้าวมา ขนาดกินเข้าไปเยอะแล้วนะคะ ยังไม่หมดถ้วยเลย สงสัยจะใส่ผักเยอะไปหน่อย เพราะเป็นคนชอบกินผักนะคะ มาดูน้ำนะคะ น้ำที่นี่เขาเป็นน้ำขวดนะคะ แกแช่น้ำขวดให้กินเลย ไม่ได้คิดตังค์นะคะ ให้กินฟรี เรียบร้อยค่ะ หมดเกลี้ยงถ้วยเลย วันนี้เหลือตั้งแต่น้ำนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอตัวแล้วนะคะ เพราะว่ากินหมดแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าก็จะ เอาร้านอื่นมารีวิวให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่างเบารอนะ